พริกคั่วให้ดูใกล้ๆนี่ใส่ไปช้อนพูนๆแบบนี้ อุ้ย <laughs> เผ็ดไหมแน่เด้อ <laughs> นี่แล้วก็ทีเด็ดของผมฮะนี่ต้มยำต้องใส่แบบนี้ พอแล้ว
ดูสีน้ำเขาดิเธอเดือดปะ
นี่กินป๊อกๆมันต้องคู่กันนี้นี่
<laughs>
กากหมู
อือหือ
ขูดอันนี้นี่ตักให้ดูนี่คือเส้นที่คุณลุงคุณป้าเขาใส่มานะ โคตรเยอะ
โคตรเยอะเธอ มาค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่พัทยานะจะพามากินก๋วยเตี๋ยวป้อกป้อกกันคือจริงๆแถวเนี้ยมีของกินอีกเยอะแต่ตอนนี้หิวขอกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ใกล้โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยานะทุกคนเอาก๋วยเตี๋ยวป้อกป้อกจากคุณลุงเอา2ชามพิเศษเลย พิเศษของลุงใส่หมูแดงใช่ไหมจ๊ะ
รวมหมดเลยครับ
หมูทุกอย่างเลยเหรอจ๊ะ
รวมทุกอย่างเลย
ใส่หมูสับไหมอ่ะ
รวมหมดเลย
อ๋อหมดเลยหมดเลยหมดเลยยังจะถามเขาอีกว่าใส่อะไรบ้าง
คุณลุงก็พูดย้ำหลายครั้งแล้วนะ
นี่ฮะให้ดูหมูแดงของคุณลุงนี่หั่นไม่ได้บางนะนี่หนากำลังแบบดีแบบกำลังเคี้ยวนะคุณลุงเนาะก็จะมีหมูสดนะฮะหมูสับกระเทียมเจียวนะครับนี่ ปลาส้งปลาเส้นอะไรแบบนี้นะครับเส้นก็มีทุกเส้นนะเนาะคุณลุงเนาะแล้วแต่สั่งเลยมีตับด้วยอ๋อตับนี่เป็นตับลวกเนาะคุณลุงเนาะอันนี้ทีเด็ดนะทุกคนอันนี้จะเป็นพริกขั่วเนาะคุณลุงเนาะนี่จะเป็นพริกขั่วพริกแห้ง มีเลือดเย็นตาโฟก็น่ากินนะเธอเอาจริง
ใช่เดี๋ยวเอาต้มยำกับเย็นตาโฟไหมเธอ
โหนี่ฮะกระเทียมเจียวทีเด็ดนะฮะกระเทียมเจียวหอมๆนะใส่ไปในเส้นกรุบๆนะฮะ อันนี้เป็นเย็นตาโฟนะครับ
ขอใส่พริกขั่วหน่อยคือกินสไตล์เราไม่ได้ใส่อะไรเยอะนะใส่แค่พริกอย่างเดียวอะ
<laughs> เขาปรุงมาแล้วเอาจริงชามหนึ่งก็คือใหญ่มากนะทุกคนเห็นอย่างเงี้ยใหญ่มากนี่อันนี้เป็นของผมเป็นต้มยำนะแต่ว่าเขาจะให้ปรุงเองนะปรุงเป็นต้มยำเองนี่ต้องใส่ถั่วไปแบบนี้ฮะ ทีเด็ดนะครับพริกขั่วให้ดูใกล้ๆนี่ใส่ไปช้อนพูนๆแบบนี้ อุ้ย <laughs> เผ็ดไหมแน่เด้อ <laughs> นี่แล้วก็ทีเด็ดของผมฮะนี่ต้มยำต้องใส่แบบนี้ พอละแค่นี้แหละไปนั่งกินที่โต๊ะ นี่ที่นั่งของคุณลุงคุณป้าเขานะจะคืออยู่ข้างถนนแบบนี้เลย feel แบบ street street จริงๆอ่ะ
ใช่
ของแท้ดีนะเราสั่งมาแค่คนละชาม <laughs> ชามคือใหญ่มากนี่เขามีผักให้ฟรีด้วยนะเป็นโหระพากับถั่วงอกเนาะมีพริกกะปิมีอะไรให้ด้วยนะนี่
คือแล้วแต่คนชอบกินเลยอะ
ของแบบ ใช่ ควันร้อน
อืม
<laughs> นี่ฮะเลือดแบบ
หมูสดกับหมูแดง อือหือ
มันจะเป็นหวานแบบธรรมชาตินะไม่ได้หวานน้ำตาลนะหวานพวก
อืม
อะไรอ่ะพวกหัวไชเท้า
น้ำต้มกระดูกอ่ะอืม
อะไรแบบนั้นอ่ะ
ใช่
นี่ดูเลือด ก้อนใหญ่ๆแบบนี้ฮะ ดึง
ดูสีน้ำเขาดิเธอเดือดปะ <laughs> เอาจริงกินเป็นเย็นตาโฟอย่างเงี้ยก็อร่อยเหมือนกันนะ
<laughs> มันจะเป็นตับกับหมูแดงนะอันนี้นะฮะ
อ่า
ฮะ นี่ใหญ่ หมูเขาไม่ได้หั่นมาบางนะเนาะ หั่นแบบหนากำลังดี
ใช่ หนากำลังดี
นี่ กินบะหมี่ป้อกป้อกมันต้องกินเส้นทุกคนดูพี่มาวินมา <laughs> พี่มาวินบอกพูดถึงฉันอีกแล้ว
<giggles>
เป็นไอดอลไง <laughs> นี่
ใช่
กินป๊อกๆมันต้องคู่กันนี้นี่
<chuckles>
กากหมูแคบหมูใส่เข้าไปฮะถุงเท่าไหร่ไม่รู้ยังไม่ได้ถามเลย อันนี้ถุงเท่าไหร่จ๊ะคุณแม่ อันเนี้ย10 บาทนะฮะ10 บาท10 บาทเธอ
10 บาทแต่คือได้มาเต็มถุงเลย
ใช่นี่ให้ดูนี่10 บาท อันนี้10 บาทนะทุกคนไปกินเลย
นี่กับน้ำซุปแบบนี้
<laughs> ได้
อื้อฮือ
อือหือของมันคู่กันเธอบะหมี่ป๊อกๆกับกากหมูเนี่ย
ใช่
นี่ฮะไปฮะ อืม ตอนกินก็จะแบบจะเสียวรสเฉียวนิดนึงอ่ะ
<chuckles> เพราะว่าร้านอยู่ริมถนนเลย <chuckles> คือคุณแม่เขาจะใส่ทั้งหมูแดงหมูชิ้นหมูสับมาให้เลยนะทุกคน
<laughs> นี่อันนี้เป็นหมูสดอะเนาะ
ใช่ อื้อฮือ
กินคู่กัน นี่ให้ดูเส้นเส้นคือเยอะมาก <laughs> น้องแสงซูดไปจนสุดปอดแล้วยังไม่หมดเลย
ใช่คุณลุงให้เยอะมาก
<laughs> พิเศษ5 บาท แต่ให้มาแบบอลังการมาก
เยอะอีกแล้ว <chuckles>
ชอบกินก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆแบบนี้แหละเพราะว่าราคาน่ารักอะเนาะ
ใช่แล้วมีเอกลักษณ์ด้วยแบบ รสชาติเขาไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยอะเนาะเมื่อกี้เราแค่ใส่แค่พริกเองอะ
ใช่ ใช่นี่
กับหมูเน้นๆ
ไปฮะ จริงๆของพวกนี้ไม่ต้องปรุงเยอะเนาะ
คือเอาจริงก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกอะไม่รู้ว่าน้ำซุปเขาสูตรเดียวกันหรือเปล่านะเธอมันจะแบบอร่อยหวานหอมกลมกล่อมเหมือนกันหมดเลยเนาะแทบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยอะ
เนาะ ใช่ใช่ มันจะไม่เหมือนร้านปกตินะก็แปลกเหมือนกันนะไม่รู้เขาใส่อะไร
ใช่
แต่ก่อนนะจริงๆพ่อพี่เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวกัญชานะเออกินแล้วมันติดมันซุปซดน้ำซุปแบบซูดๆเลย สมัยพ่อพี่คือแบบ เขาจะขี่มาขายแถวหน้าบ้านอะไรเงี้ย
เด็กๆนี่แบบต้องโบกมือเรียกอะแบบ
เดี๋ยว
จอดก่อนแล้ว
เออใช่
ขับกันเร็วด้วยนะไม่รู้ทำไม <chuckles>
<laughs> เดี๋ยวนี้คือไม่มีแล้วไม่มีจะมาขี่ขายแล้วจอดกันอย่างเดียว
อืม
นี่ฮะไปฮะ
อื้อฮือเออแคบหมูอร่อย
ให้ดูทุกคนอันนี้คือ50 บาทกินไปตั้งนานตั้งเยอะ <laughs> ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่ง
ไม่ยุบเลย <chuckles>
มัวแต่ถ่ายน้องแจ่มดูซิเนี่ยของพี่อืดเป็น <laughs> ก๋วยจับยวนเลย <laughs> โอ้ดูพริก นี่ขูดอันนี้นี่ตักให้ดูนี่คือเส้นที่คุณลุงคุณป้าเขาใส่มานะ โคตรเยอะ
โคตรเยอะเธอ
ใครไม่กินจุกอย่าสั่งพิเศษนะทุกคน5 บาทอะแบบให้มาเยอะมากอะเนาะ
ใช่
ดูความอลังการของเลือดครับ ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ <laughs> นะฮะ กลิ่นดี เส้นดีนะ ขนาดแบบ
อืดแล้วอะเนาะใช่
วางไว้นานแล้วอะ มันไม่ถึงกับอืดด้วยเธอ นี่ดูลูกชิ้นกับหมูสด นี่ ลูกชิ้นกับหมูสดนะฮะ นะฮะ ดูหอมจริงดูเห็นไหมตับชิ้นใหญ่มาก อืม อร่อย อืม
อืม รวม
<laughs> น้ำมูกไหลทั้งคู่เลยนี่หว่า
<laughs> แคบหมูก็คืออันใหญ่มาก
<laughs> ใช่ อือหือ
อืม
มันจะดูดน้ำซุปเข้าไปอะเนาะ
ใช่
หวานหอม
หมูแดงหมูชิ้น
นี่ฮะ โอ้ไปฮะ อือหือลูกชิ้นนี่คือใหญ่มากแม่
<laughs> เน้นๆเลยสองลูก
อือหือ สะใจ
ชอบแบบแล้วเป็นลูกชิ้นหมูด้วยนะ
ใช่ อืม อืม ดูชิ้นใหญ่แบบนี้เลย เป็นลูกชิ้นหมูเนาะ
ใช่
อืม อร่อยนะ
หมูแดงอะไรก็คือใส่มาให้หมด
เออ ใส่มาให้เยอะมากอ่ะ กินแบบเนี้ยอิ่มอ่ะชามเดียวก็อิ่มละไปฮะ นี่อันนี้จะเป็นหมูสดนะฮะ
หมู อืม
แล้วก็หมูแดงเนาะ
ใช่
ให้มาเยอะมาก มาครับ เลย กากหมูก็คือ ของคู่กันกับบะหมี่ป๊อกๆอยู่แล้วนะฮะ อืม อร่อยมาก
<laughs> มีคนเผ็ดมีคนเผ็ดหนีมาเติมน้ำใหญ่เลย
นี่ให้ดูน้ำเปล่าคุณลุงที่เด็ดเลยใส่น้ำแข็งก้อนใหญ่ๆแบบเนี้ยเย็นชื่นอ่ะชื่นใจอ่ะ เผ็ดๆมานี่คือร่วงอ่ะ และน้ำเปล่าฟรีด้วยนะชอบมาก
ใช่
ไปจ่ายตังค์ไปฮะใครอยากตามมากินนะครับร้านคุณลุงคุณป้าเปิดตั้งแต่ 7:30 เลยนะจ๊ะใช่ไหมนี่อันนี้เบอร์โทรนะครับ 0901219651 โทรมาถามก่อนคุณลุงคุณป้าเปิดหรือเปล่านะ
สตรีทฟู้ดอันนี้ก็คือ street จริงๆเลยนะทุกคนเมื่อกี้ตอนรถติดนี่รถแทบจะเกยมาแล้ว
<laughs>
<laughs> ส่วนร้านอื่นเราว่าเดี๋ยวต้องมาวันหลังแล้วเพราะวันเนี้ยชามเดียวก็คือจุกแล้วอะเธอ
ไม่ไหวแล้ว <laughs> นี่คือดูดิ50ปั้มกันอยู่ตั้งนานยังไม่ยุบเลย
เดี๋ยวมา เธออย่าใช้คำว่าปั้มเดี๋ยวมันโดนปิดกั้น
<laughs> อ้าวเหรอโทษ
<laughs> กินกันอยู่ตั้งนานไม่ยุบเลย
เออ เออไปคำสุดท้าย อื
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจออีกข้างๆอ่ะ <chuckles>